มาแปรมาคว่ำแก้วกันมาใครจะได้คว่ำก่อน
ฮึบฮึบโอ
ฉันได้คว่ำก่อนนะจ๊ะ
้ยายเลี่ยนได้คว่ำก่อนค่ะ
โอ้
เอา
เก่งเว้ย
ค่ะยายแปรค่ะ
ฉันออมเฉยๆ
ไว้ เขาออมได้แปรหัวว่าด่านหน้าไม่ได้
เขาออมให้เฉยๆ
ยอมรับอยู่ดอกค่ะว่าเราเก่งเราออมให้ละ โอ้ อันนี้ก็ออมได้เนี่ยออมมันมา
ออม
โอ้ โอ้
เอา
แรงไปค่ะไม่เป็นไร
ออมเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ย บ่ได้กินดอกคอยว่า
โอ้
โอ้เขาออมอีหลี
โอ้
โอ้
อ้าว ได้แล้วนะเธอนั่นแหละแน่จิ้ม
เออ
ได้เล่นต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่ายายเลี่ยเล่นต่อค่ะ
ว่าเราออมให้คอยอีหลีคอยก็บ่เก่งคือเราเนาะเราไปเรียนมา
ว้า
ว้าว
ว ว้า
อ้าวตึง
ว ยายเลี่ยนได้อีกแล้วค่ะต่อเลยค่ะ
แม่มันนี่ขอยสิได้แท่งมาเนาะต้องเรียนสิเอารางวัลเบิดมื้อนี่
โอ
ออมให้แน่เด้อ
้
จ้าออมไม่อยู่จ้า
โอ้
โอ้ย
ยายแปร ยังไม่หมาเลย
บัวอ่ะ
ว้าว
ตึง
ยายเลี่ยนต้องบอกบอกวิธียายแปรด้วยนะคะ
ต่อนะจ๊ะ จ้า
อ่ะดูดูนะคะ
ค่ะ
ทำนะจะทำ อย่างนี้นะ
โอ้ยยายแปร จังไหนก็ยายเลี่ยน
ทำอย่างนี้นะจ๊ะมาจะสอนให้ดู
อ่าค่ะ ว้าว
นี่ทำอย่างนี้เลย
มันจะตามกันนะคะ
ฉันจะจำกันเอาไว้ห่างๆก่อน <laughs>
เฮ็ดจังไหนก่อน เฮ็ดจังซี่
จ้า
แล้วก็จังซี่
โอ
โอ
โอ้
เธอเก่งอยู่นะ
้ เฮ็ดจังไหนอีกก่อน เฮ็ดจังซี่โอ้ยบ่ได้ซ้ำ
จ้า
ได้ดอกเดียว
เอาค่ะเอานั้นออก
ทำอย่างนี้ค่ะ
โอ้
โอ้ มือเราต้องคว่ำแก้วได้นะคะ
จ้า
มือเราคว่ำแก้วให้ได้ค่ะ
ว้าว
โอ้ โอ้
บ่ได้กินดอกคอยนี่ มึงปรมาจารย์เฮ็ดว้าว
ว้าว เอาเอาน้ำไปใกล้ๆลูกกระเด็น
น้องยาน
ดูดูจะทำให้ดูดูดู
ค่ะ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  ว้า
นั่น
โอ้แปล speed แล้วเหรอ
นั่น เวลาเขามาเขามารวดเดียวนะ
คุณ speed แล้วเหรอจ้า
นั่น ต่อเลยนะคะ
<laughs>
ไม่ได้ค่ะ โอ้
ได้เทียละดอก
โอ้ เกือบไปแล้วค่ะ
โอ้ยนอว่าสิเฮ็ดเป็นอาจารย์นะกับพาลูกน้องเฮ็ดไปตัวอ้อมแม่นบ่นี่
ออมเฉยๆ
โอ้
ออมให้แปรก่อน <laughs>
พูดน่ะ
โอ้ เอาใส่เขาอีก สักใส่เขา
โอ้
ก็ได้
<laughs> เรียกแล้วนะ ฉันจะเรียกแล้วนะเธอ
จ้า
คันเพิ่นใดเพิ่นว่าเพิ่นเล่งได้เดี๋ยวนี้
<laughs> ฉันจะเร่งแล้วนะ จะเร่งสปีดแล้วนะ
อาจ้าจ้าจ้าเอาเลยค่ะ
โอ้
เออ
<laughs>
เอือบ
เออทำจังซี่เหร้อ
โอ
ทำอย่างนี้แหละค่ะวสัน
<chuckles> ทำอย่างนี้เหรอเธอ
โอ
โอ้
้
โอ้ เธอเก่งอยู่นะเนี่ย <chuckles>
ต้องเรียน เจ้าเจ้าออมคอยโดนไล่คอยให้เจ้าเบิร์ดรถรางวัลนั่น
อา
คอยเมื่อย
เอาให้ได้ เอาให้ได้
โอ้
เอาให้ได้
โอ้
โอ้ เก่งอยู่ตัวละเนาะ
โอ้สามต่อสามค่ะเอาไป
สิได้อยู่ตัว โอ้
หนึ่ง
โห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 
โอ้เกือบไปแล้วค่ะ
<chuckles>
เอาเรียนเอาเอามาแล้วมาจานเฮ็ดให้เบิ่งนะนะ
มา มาเด้อทีเด้อ ที่มาแล้วเด้อ
โอ้
ที่มาเด้อ โอ้ มันสิติดกันจ้า มันสิค้างกัน อ้า
โอ้ อีกนิดเดียว
ว
ใจเย็น
มันกำลังจะดีอยู่แล้ว
เชียว
เขียว <laughs> เขียว <laughs>
โอ้ ตวัดขึ้นนะคะ
อืม
ใจเย็นนะคะ
อ๋อ เบาเกินไปจ้า
ไม่อ่อน
โอ้ย
นิ้วมือก็อ่อนลงอ่อนลง
นิ้วบ่เคยใส่ประสาทนิ้วบ่เคยได้ใส่ดูแม่นบ่
ไม่เคยเลย <chuckles> มันก็เลยเป็นแบบ
ข่อยก็บ่ได้ใส่คือกันนั่นล่ะ
<chuckles> จ้ะ แบบว่า แบบว่า
เอา
ค่ะ เบิดถีบเลยจ้ะ <chuckles> โอ้
โอ้ เกือบค่
โอ้ยโอ้ย
โฮ
ะ
โอ้ย
<laughs>
สิเอาเข้าโกอย่างเดียวเลยยายแปะ
โอ้
โอ้
ตึง ตึง <chuckles>
เอาต่อค่ะกันเพิ่นได้นี่พระเพชรตาหัวเมว้าวว้าวที่มานะอย่าเรียกนะนั่นยายแปะได้อีกนานสองต่อสอง
ให้ตามหน่อยค่ะ
เอาเลยค่ะ เอารางวัลให้ได้นะคะ โอ้
โอ้ย
ยากอยู่นะคะ โอ้สูสีอยู่นะคะ
โอ
โอ้
้
ยายแปรนำแล้ว ต่อเลยค่ะยายแปร จะมีคนเหมาหรือเปล่าวันนี้
อ้าวเหมาหมดเลยคุณเนี่ย
นั่น มาแล้วตัวถ้าเล่นได้ตัวนี้ได้จิ้มสีน้ำเงินนะคะ โอ้ลมช่วยชีวิต
ตึงตึงตึงตะลังตึงตึงตับตำตำละตะลำตำตำฮับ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 
ใจเย็นค่ะ ถ้าเกาแย่เรียนแล้วสีแพ้วไปเด้เธอเบิ่งเด้อ
แมนบอ
นั่น
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
เอาลูกไหนจิ้มเลยค่ะ
โอ้โอ้
โอ้แดงค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ยี่สิบค่ะ
โอ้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 
ห้าสิบบาทคอยได้
โอ้ห้าสิบค่ะ
โอ้
ป๊อไปมุมไหนละมุมแต่ห้าสิบ
โอ้
มันยัง
โอ้ได้เนาะ <chuckles>
ต่อค่ะ
หมานจริงๆ
โอ้ยไปเอาอันนั้นมากก่อน
<chuckles> หมานจริงๆนะคุณนะ
เราอย่าลงมาได้รางวัลเราเริ่มสิไปใหญ่เราได้ใหญ่เรียน
เบิ่งกันนะ สมาธิมา
นานเห็นไหมเราต้องนิ่งนะคะอย่าเงียบ
ส้มค่ะ
ออกแล้วห้าร้อยค่อย ไม่เหียอีกต่างหากกันยายแปร
อุ้ย ตายแล้ว
ต่อค่ะ อึบอึบ
ฝากกันด้วยค่ะ ฝากน้ำแน่ เอาได้หาร้อยแล้วชื่นใจแล้วเมื่อนี่ ก็ว่าไปเรียนมา
อืม จำจำสูตรมาได้แล้วตัว
บ่ใจ โอ้
<chuckles>
โอ้ สีเหลืองค่ะหนึ่งร้อยค่ะโอ้อีกสองสี โอ้โห ยาวไกลมากเลยนะคะเกมเนี้ย
ยาวมากเลยสองลูกหนึ่งก็ยังไม่แตกเลย สองลูกก็ไม่แตก
โอ้ย
เอฟ ซี มาทะเลเกมแบบนี้ยังเรียนแพ้วัดปีอีกนะวันนี้
เอาใจเย็นลูกพี่ คอยกับอะไรคือกันนั่นล่ะ เออ ใจเย็น เอาดากมา
โอ
นั่น้ บัดนี้เขาเริ่มสิเร่งสปีดแล้วเด้อค่ะวังหันเขาออมมือเด้อ
เริ่มจะเปลี่ยนมาเนี่ยเอา
เจ้าออมไม่ค่อยเนาะวังหันเนาะบัดนี้เร่งเด้อ
เหลือสองลูกอยู่นะคะ
เอา
อืมอ้าว
ใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายๆนะคะลมก็ลมอยู่ แก้วมันเบาด้วยโอ
โอ้้โอ้
หมดแล้วได้ลุ้นรางวัลอยู่เด้อ
ดูรางวัลค่ะ
ลุ้นรางวัลค่ะ
จะได้ยี่สิบหรือจะได้หนึ่งร้อย โอ
ไม่ได้สักบาท
้
เจ้า
ไม่เป็นไรยังเหลืออีกสองลูกค่ะ
<chuckles> อืม
เอา โอ้มาแล้วมาแล้วสปีดแล้ว
อย่าอ่อนนะคะอย่าอ่อน มือเราอย่าอ่อน มือเราต้องแข็งแข็ง ให้มันเด้งขึ้นงวงมาค่ะ
มือเราต้องแข็งแข็งอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอออันหนึ่งจับมาโอเค โอเค
โอ้ โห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  อ้าว โอ้โอ้
ว้า วได้ค่ะ
ได้เสย โอ้ได้เสย
โอ้เขียวค่ะโอ้
ได้เสย
เหลือร้อยสุดท้ายยายเลี่ยน
ได้เสยโอ้
ไม่รู้ว่าจะได้ลุ้นหรือเปล่านะคะ
เหมาเลยค่ะเหมาให้หมดเลยค่ะคุณ
ว้า ว
โอ้ เยี่ยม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 
อาจารย์ขอค่ะข้าน้อยขอคารวะสิทธิ์เป็นสิทธิ์ด้วยนะคะ